ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มี Subaru XV ก็ประมาณว่าไฟเครื่องโชว์แคตละลายเขาเขาเข้าศูนย์แล้วศูนย์เช็คมาว่า ท่อไอเสียแคตละลายต้องเปลี่ยนท่อทั้งเส้นเลยศูนย์จะจับเปลี่ยนทั้งเส้น เจ็ดแปดหมื่นบาท เจ้าของรถฟังแล้วตกใจ ทำไมตั้งเจ็ดแปดหมื่นรถราคาเท่าไหร่เองท่อไอเสียทำครั้งนึงเจ็ดแปดหมื่น เขาก็ไปหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ก็มีคนไปลงในกลุ่มไว้ว่า ทำที่ร้านหลำได้ทำเฉพาะแคทได้ ก็ประมาณว่า ก็เข้ามาหา หาก็อ่าคุยกันเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนเฉพาะแคป รุ่นนี้แคปจะมีสองลูกบนล่าง บนล่าง ก็เปลี่ยนเฉพาะลูกบนลูกล่างมาแปลงเป็นท่อใบพัดแทน สาเหตุ คือน้ำมันทุกยี่ห้อมันใช้ได้หมดแต่ถามว่าใช้อะไร ให้รถคุณทนให้ท่อไอเสียคุณทน คุณใช้แบบเดียวนะครับไม่ใช่ว่า เติมมั่วเติมมั่วหมดเลยเจอปั๊มไหนยี่ห้อไหนรุ่นไหนแบบไหนเติมลงถังไหนเติมมันก็จะ แคทก็จะเสื่อมไว้คันนี้เจ็ดหมื่นโลเองเจ็ดหมื่นโลเองแคทละลายแล้วแคทพัง แคทละลายเนี่ยเรามาดูกัน ว่า เป็นยังไงคือแคทเขาจะอยู่ตรงนี้แคทลูกบนส่วนลูกล่างผมใส่ท่อใบพัดไปแล้ว แคทละลายจนกระทั่งปลั๊กเนี่ยละลายเลย เนี่ย ปลั๊กเนี่ยปลั๊กเซนเซอร์เนี่ยละลายเลยเนี่ยปลั๊กเซนเซอร์เนี่ยละลายเลยมันละเนี่ยมันร้อนถึงขนาดปลั๊กเซนเซอร์ละลายเลย แล้วก็ ตรงเนี้ยแผ่ความร้อนมากจนหม้อน้ำเนี่ยแตกด้วยคันนี้ คือเป็นหนักอะคันนี้เป็นหนัก ก็ประมาณว่าค่าใช้จ่ายก็ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน บาท เปลี่ยนแคทลูกที่หนึ่งลูกที่สองใส่ท่อใบพัด ก็จบแล้วของรถน่าจะ happy แล้วเสียเงินน้อยสุดแล้ววิ่งได้แล้วใช้ได้แล้ว โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ